วันนี้นะครับน้องแฟรงกี้แล้วก็น้องแฟรี่เทลช็อกตั้งแต่เช้าเลยแล้วช็อกเป็น10รอบเลยนะครับวันนี้ก็เลยฝากดูอาการมาจนถึงตอนกลางคืนเนี่ยเราย้ายกันมา 3-4 ที่เลยนะครับอาการแบบนี้ทางแม่พินฟาร์มฟุกปอมก็ไม่เคยเจอคือเหมือนจะอ่อนแรงเฉยๆแต่ก็มีอาการช็อกแล้วก็น้ำลายฟูมปากเพิ่มมาด้วยวันนี้ไปกับพี่เมย์แต่เช้าพี่เมย์ยังไม่ได้นอนเลยสงสารพี่เมย์มากใกล้ชิดกับลูกๆของฟ่านๆมากกว่าผมอีกนะครับในการดูแลความสะอาดแล้วก็ให้ข้าวกินเนาะ
ใช่ดูแลตลอดเลย
ใช่พี่เมย์อาจจะพูดไม่ไหวเดี๋ยวผมพูดให้คุณหมอเขาบอกว่าน้องแฟรงกี้กับแฟรี่เทลเนี่ยเล่นจนหมดแรงแล้วขาดน้ำตาลก็เลยมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็ช็อกพอให้น้ำตาลไปแล้วเนี่ยหรือว่าให้น้ำเกลือไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอาการช็อกอยู่คุณหมอก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นอะไรนะพี่เมย์ติดเชื้อในสมองนะ
ติดเชื้อในสมอง
ติดเชื้อในสมองซึ่งสาเหตุเนี่ยมันมีหลากหลายสาเหตุอีกซึ่งถ้าติดเชื้อในสมองเนี่ยอันตรายอาจจะสกปรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือหมอแบบคือมันไม่มีทางสกปรกเนาะเพราะว่าเราเช็ด
ใช่เราดูแลดีมาก
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็ยังหาสาเหตุกันอยู่เดี๋ยวเราจะลงไปหาคุณหมอกันนะครับอันนี้จะเป็นคลินิกที่3แล้วที่เรามาปรึกษาที่นี่ดีนะ
ใช่หมอดูแลดีมาก
ใช่ใช่ใช่สู้ไหม
โอ้
พี่เมย์ร้องไห้ตั้งแต่เช้าเลยผมนี่ไม่รู้จะสงสารหมาหรือสงสารพี่เมย์เลยนะฮะ
น้องร้องอีกแล้ว
เดี๋ยวหมอกะว่าหมอจะเก็บเลือดตรวจนะคือรอผลมันก็ประมาณแบบชั่วโมงนึงเผื่อว่ามันจะเคลียร์ปัญหาอะไรได้เพิ่มขึ้น เราอะต้องเผื่อใจไว้ด้วยหมอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะคุมให้น้องเขาอะไม่ชักได้ซึ่งเวลาชักไปเรื่อยๆสมองมันบวมเวลาที่สมองมันบวมขึ้นมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแบบว่ามันไปกดการหายใจแล้วหัวใจมันแบบหยุดเต้นหรือว่าชักมากๆจนมีภาวะช็อกไปก็มีแต่ว่าตอนนี้คือภาวะน้ำตาลต่ำเนี่ยไม่น่าใช่ละเพราะว่าหมอตรวจน้ำตาลทั้งคู่ละน้ำตาลทั้งคู่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีแต่ว่าแฟรงกี้มีเม็ดเลือดขาวขึ้นสูงปกติเม็ดเลือดขาวก็ไม่ควรจะเกินสักประมาณ 17,000 ของเขาขึ้นเป็น 20,000 คือมันมีภาวะเรื่องของการติดเชื้อในร่างกายแต่เราไม่รู้ว่าเขาไปติดเชื้อมาจากไหนหรือว่าอะไรยังไง คราวนี้มันก็เลยมีปัญหาเรื่องเยื่อบุสมองอักเสบหรือเปล่าเป็น encephalitis อะไรเงี้ยหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบว่ามีน้ำในช่องว่างระหว่างสมองเยอะที่เขาเรียกว่าโรคสมองบาดอะไรเงี้ยที่เด็กหัวโตอ่ะอันนั้นก็เป็นไปได้คือคราวนี้หมอมองว่าสิ่งที่ต้องทำเลยคือทำยังไงก็ได้ให้หยุดอาการชักนั้นแล้วที่เหลือค่อยมานั่งรักษากันว่ารักษาได้หรือเปล่า
ต้องไปดมยาสลบอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็มันก็อาจจะมี ยาสลบที่เป็นแบบเป็นยาฉีดหลับได้นานมากกว่ายาที่
อันนี้เขาชักอยู่ไหมฮะ
อันนี้ไม่ชักนะอันนี้เป็นภาวะอยากตื่น
แต่ตื่นไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันเหมือนแบบคนมันหนักหัวลุกยากอะไรยากไปหมดเลยค่ะ
ครับ
ถ้าให้ดีอ่ะอาจจะต้องไปฝากแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าต้องเผื่อใจไว้เลยเพราะว่าเป็นเยอะอยู่แล้วก็ไซส์มันเล็กอะไซส์เล็กการรักษามันก็ค่อนข้างแบบว่ายากขึ้นมาอีกเอาง่ายๆนะแค่แทงเส้นอะยังยากเลยเส้นมันก็เล็กตามตัวอะไรเงี้ย
แล้วสาเหตุรู้ไหมครับผมว่าเพราะอะไร
สาเหตุตอนนี้ยังไม่รู้รู้แต่ว่าหนึ่งตัวมีภาวะเรื่องของการติดเชื้อแต่ติดเชื้อเนื่องมาจากอะไรอะบอกไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หมอตรวจเรื่องพวกพยาธิในเม็ดเลือดตรวจคร่าวๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเกล็ดเลือดก็ยังถือว่าปกติดีอยู่คือบางตัวอาจจะเป็นพยาธิในเม็ดเลือดและเกล็ดเลือดต่ำมีปัญหาเรื่องเป็น
ครับ
encephalitis เงี้ยก็มีเดี๋ยวไปถึงที่นู่นอ่ะเขาอาจจะขอตรวจไข้หัด
ไปที่โรงพยาบาลไหนมีแนะนำไหมครับ
24 ชั่วโมงหมอก็รู้จักแต่ปิยมิตรอะที่อื่นหมอก็ไม่รู้จักเลยอะ
เม็ดเลือดขาวนี่คือ
เม็ดเลือดขาวก็คือมีภาวะเรื่องของการติดเชื้อให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ค่อยๆสังเกตค่อยๆดูอาการบางตัวมันแบบอาจจะแบบติดเชื้อขึ้นสูงอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้มีอาการชักเกิดขึ้นได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้คือทำยังไงก็ได้ให้หยุดชักเพราะว่าถ้าปล่อยให้ชักไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเหมือนคนเรานับ1 ถึง 10เราชักเขาเรียก threshold ในการชักอ่ะมันจะต่ำลงคราวนี้ไว้ต่อไปจะนับแค่8เราชักชักเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าสมองก็บวมมันก็แบบว่ามีผลเสียต่อร่างกาย
ครับ ตัวไหนอันตรายกว่ากันนะครับหมอ
ถ้าผลเลือดนะแฟรี่แต่ถ้าอาการอะแฟรงกี้นะตอนนี้พอแฟรงกี้ตอนนี้เริ่มงอแงเริ่มร้องตลอดเวลาเริ่มด่วนแฟรี่เนี่ยเริ่มสงบอย่างที่บอกแหละว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้น้องหยุดชักให้ได้ ให้สมองมันได้พักให้มันแบบหยุดอ่ะเหมือนคนเป็นลมชักอ่ะถ้าสมมติว่าเอ้ยชักแล้วมันแบบหายใจไม่ค่อยดีก็แบบอยู่ตู้ออกซิเจนแต่อันเนี้ยเพิ่งเอาออกเพราะว่าเหมือนถ้าเอามานอนอย่างนี้แล้วอยู่กับตักคนเนี่ยเขานิ่งขึ้น
ได้ ได้ครับ โอเค
ก็เลยแบบว่าเอาออกมา
ได้ไป เดี๋ยวเราต้องส่งตัวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หายครับอดทนนิดนึงครับเรายังไม่รู้สาเหตุนะครับต้องไปหาโรงพยาบาล 24 ชั่วโมงเพื่อรักษาน้องดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับตัวแฟรงกี้เนี่ยที่อยู่ในมือพี่เมย์เนี่ยเขาบอกว่ามีอาการทางสมองส่วนแฟรี่เทลที่นอนอยู่นะครับเขาบอกว่าเม็ดเลือดขาวสูงในแฟรี่เทลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็อาจจะหายได้แต่ของแฟรงกี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรน้องหมาเล็กๆเนี่ยมันดูแลยากแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเรารอดูกันครับว่าที่โรงพยาบาลจะบอกว่าน้องเป็นยังไงบ้างฮะ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราย้ายโรงพยาบาลมานะฮะทุกคนนะเราตรวจน้องเฟรรี่เทลกับแฟรงกี้นะครับคุณหมอบอกว่าน้องเฟรรี่เทลเนี่ยสามารถกลับบ้านได้แล้วก็ดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนน้องแฟรงกี้เนี่ยต้องทำการสแกนหาโรคต่างๆเยอะมากเลยแล้วก็มีการถอนขนที่หัวด้วยนะครับเพื่อสแกนสมองดูว่าที่ชักเนี่ยมีปัญหาจากระบบประสาทหรือเปล่านะครับ ตอนนี้สรุปแล้วนะครับแฟรงกี้นะครับตรวจมาหลายอย่างมากเลยอย่างแรกคือตรวจหัดนะครับคือหัดเนี่ยสำหรับสุนัขเนี่ยเสียชีวิตได้เลยแล้วก็ไม่มีวันหายนะครับคือไม่เป็นตรวจไรขี้หูก็ไม่เป็นนะครับสีเลือดสีตาตอบสนองกับแสงได้ปกติแล้วก็ตรวจสมองว่าบวมน้ำไหมมีอะไรเกี่ยวกับประสาทหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเส้นน้ำหมอบอกว่าจะเป็นการบวมน้ำที่สมองแต่ว่าอันนี้ไม่บวมมีเนื้อสมองปกติทุกอย่างหมอก็เลยสงสัยว่ามันหรือ
อืม อืม เออน้องไม่ได้เออ
คือตอนนี้เนี่ยไม่อันตรายนะอุ๋มมองว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าต้องแอดมิด 2-3 วันหรือเปล่า
แบบต้องอันใช่ ให้อาการชักมันหาย่ก่อน
อ๋อที ตัดผมอย่างนี้เพราะว่าไปสแกนสมองมานะครับลืมบอกไปแล้วตอนนี้ก็คืออ่อนเพลียเดี๋ยวต้องให้ออกซิเจนนะครับถึงน้องกินไหวไหมไม่ไหวไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวจะมีน้ำเกลือนะครับให้อยู่
อืม
อันนี้ขอหมอแล้วนะอันนี้น้องคาเมล่าออโลไม่อนุญาตให้ถ่ายแต่ว่าขอหมอแล้วนะครับสู้ๆนะลูก 2-3 วันลูกเจอกันครับ ครับ
อืม
รู้ ครับ
อืม
ครับ ครับครับ คือตอนที่อยู่คลินิกตั้งแต่เช้านะครับผมหมดแรงแบบสภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะเหมือนคล้ายๆแบบแฟรงกี้เลยแต่พอกลับมาเป็นไง
ดิ้นเลยหิวข้าวเลยเพราะน้องไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย
ข้าวจะกินอาหาร
ตะกี้กินไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวเราจะให้กินอีกรอบนึงนะครับ
แค่ดินจะกินข้าวก็มีแรงใช้แรงเยอะแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โห
กินใหญ่เลยโอ้ยเดี๋ยวสำลักลูก
กิน กินเหมือนซอมบี้อะแต่ละวัน
เออ
เออหนักเลยวันนี้
หมอเขาให้แอดมิทแฟรงกี้2 วันนะครับ
ต้องให้อาการชักอ่ะมันหายก่อน
หมดแล้วกินยังไม่ได้กินน้อยก็ไม่ดี
สรุปน้องแฟรี่เทลกลับบ้านได้ค่ะทานข้าวได้ปกติแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องทานยาอีกสักประมาณ2-3 วันเพราะว่าต้องดูอาการว่าน้องมีชักหรือเปล่า
มันอารมณ์ดีแล้วเนี่ยทุกคนมันเฮมา
ใช่
happy ending เลยโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
โอ้ อยากเดินใช่ไหมลูก
มันเฟี้ยวแล้วตัวนี้มันเฟี้ยวแล้วอาจิกระเดียวอาจิกระเดียว
โอ้
โอ้ทำได้มันแบบว่าเฟี้ยวหน่อยสิลูกมอมแมมมากตั้ง้แต่เช้านะครับผมนะก็แบบว่าไม่ได้แบบว่าดูแลอะไรเลยนะครับเพื่อนๆสภาพร่างกายคือเริ่มกลับมาฟิตแล้วเริ่มใกล้ได้ลงสนามแล้วนะครับ
โอ ม่อม
คือตอนแรกอาฟงก็เป็นห่วงเกาะติดขอบสนามเลยนะครับผมโอ้โหอันนี้ก็อยากใส่เดี่ยวกับอาฟงมานานแล้วก็คือน้องเฟรรี่เทลนะครับผมตอนนี้คือติดเชื้อในกระแสเลือดนิดหน่อยโดนฉีดยาไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวต้องป้อนให้ยาด้วยแต่ว่าน้องแฟรงกี้อ่ะ
น้องแฟรงกี้อยู่ที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าต้องรอดูอาการว่าน้องมีอาการชักหรือเปล่า
เราต้องแบบว่าอัปเดตอาการให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าแฟรงกี้เนี่ยตรวจมาก็ไม่เจออะไรเลยนะครับผมแต่ว่าคือเขาก็ซึมมากนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตอนที่ไม่ได้ถ่ายก่อนกลับมาเนี่ยเขากินข้าวได้
เออ ใช่ ใช่ดีใจมาก
ใช่เขากินข้าวได้ก็คือแสดงว่าแบบว่าตะกะอยู่นะฮะเพื่อนๆ <laughs> นั่นแหละนะฮะ
ไม่ เราเอาน้องไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเราต้องแยกไว้ก่อน
ต่อไปเราจะแยกแล้วนะครับผม
ใช่ อย่าป่วยนะ นะ เออ
มันจะเป็นโรคที่เรียกว่า portosystemic shunt นะคะ ก็คือมีความผิดปกติการที่จะขับสารพิษออกจากตับเขาอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพอมันมีเรื่องของความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นในสมองเนี่ยมันก็จะส่งผลกับเขาค่อนข้างมาก เพราะเขาเพิ่งอายุแค่2 เดือนแล้วมีอาการชักขนาดนี้มันก็เป็นไปได้ค่ะ
อ๋อ ก็ต้องฉีดมันเป็นทางเดียวเนาะหมอเนาะ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ให้ยาระงับชักแบบชนิดไหนก็ยังมีอาการชักอยู่เราจะต้องได้ให้เพื่อให้เขาแบบนอนหรือว่าสงบลงสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ได้พักสมองเนาะหมอเนาะ
เพราะว่าส่ง ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนยาที่ทำให้เขาแบบนอนแบบว่าเพื่อไม่ให้แบบว่าศูนย์ผ่อนการชักมันเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยค่ะ เพราะว่าเห็นเขาชักแต่ละทีก็สงสารค่ะ ชักแรงมากค่ะ
ครับหมอขอบคุณครับฝากด้วยครับหมอ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องแฟรงกี้ลูกคุณแม่มาเยี่ยมค่ะ หายรีบหายนะคุณแม่เป็นห่วงกลับบ้านไปนอนด้วยกันลูก ใช่ไหมคะคุณแม่ คุณแม่ฟ่านๆเป็นห่วงนะหายเร็วๆนะลูกใช่ไหมคะคุณแม่ วันนี้ไม่มีอาการช็อกนะครับผมแต่ว่าอ้วกไปครั้งหนึ่งน่าจะเพลียอาการก็เริ่มจะโอเคแล้วแหละเดี๋ยวมาเยี่ยมทุกวันเลยสู้ๆลูก อะไรเราอะไรอะคะคนสวยอะไร ไหนคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรเนี่ยคุณหมอวินิจฉัยว่าอาจจะเป็นแบบป่วยตั้งแต่กำเนิดนะครับเป็นลม
ใช่ เป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างงี้มั้ง
คล้ายๆลมชักใช่ไหม
ใช่
มาน้องสวัสดีน้องกับปะด้วยนะ
<laughs>
ไหนน้องกับปะหายแล้วเหรอคะเอ้ยไม่ใช่คะสิหายแล้วเหรอครับโอ้โหไหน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 ออกมาหน่อยลูกมาไหน
หายแล้วครับ มาลูกออกมาเร็ว
ไปอยู่โรงพยาบาลมาทั้งหมดกี่วันนะ
3 วัน
3 วัน 2 คืนนะครับวันนี้วันที่3นะฮะไหนดูหัวหน่อยลูกดูหัวหน่อย
ใช่ เห็นไหม
สรุปก็คือไม่มีอาการทางสมองนะครับลมชักมันก็เป็นอาการทางสมองแหละแต่ว่ามันแค่เป็นวินิจฉัยซึ่งเป็นจริงๆหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ โอ้น้องกลับมาปลอดภัยแล้วดีใจ
เออดูขาดิหนูเจ็บไหมครับลูกหนูเจ็บไหม
อ๋อ หนูเจ็บไหม
หนูเกือบด้องแล้วนะลูกเอ้ยดูฮะ
แต่รอดมาได้เก่งมากนะ
ใช่ใช่แข็งแรงมากลูกมีหัวแล้วก็โอ้โหขาน้องอย่างกับไก่ย่าง
อืม เออดูหัว
โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ขนขึ้นมาใหม่นะครับนะ
วันเก่ง
อันนี้คือขนาดเราดูแลแบบใกล้ชิดมากๆนะครับยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับถ้าหนูอดทนอีกแค่1
อืม
เดือน 2 เดือนนะลูกหนูจะแข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตไปได้ตลอดชีวิตเลยนะลูกเพราะฉะนั้นไหนสู้ไหมครับ
ซื้อครับ
สู้ก็มองกล้องด้วยลูก
มองกล้องด้วย
มองกล้องด้วยนะ
นี
ไหน่ไหนไหนเห็นมาสิโอ้โห คือผมต้องบอกว่าตอนที่เขาป่วยเนาะเหมือนจะตายเลยนะ
ใช่
ใกล้ใกล้ตายเลยนะครับเพื่อนๆคือคิดกับพี่เมย์แล้วคุยกันแล้วว่าผมจะรอดได้ยังไงเนี่ยเพราะว่ามันชักเอาชักเอาแล้วมันไม่มีแรงแล้วหมาเด็กครับมันไม่เหมือนหมาผู้ใหญ่นะครับชักแค่ 2-3 ครั้งก็น่าจะเสียชีวิตแล้วอันนี้มันชักมา
ใช่ ใช่น้องยังเด็กมากไง
6-7 ครั้ง 8 ครั้งเลยครับแล้วก็ไม่ได้กินข้าว1วันเต็มๆนะครับ
อืม ใช่ ไม่ให้แต่น้ำเกลือเนาะ
เราไปโรงพยาบาลทั้งหมด3ที่
ใช่
หาเหตุผลหาวินิจฉัยกันใหญ่เลยนะฮะแบบตรวจไปประมาณ
อืม
6-7 อย่างไม่เป็นสักอย่าง
ใช่ ไม่เป็นสักอย่างเลยนะ
ผมก็อาจจะคิดว่าตัวนี้อาจจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วพี่เมย์ฟาร์มน้องหมาถ้าเกิดสมมุติเราคลอดลูกมา4ตัวมันจะมีตัวหนึ่งที่แบบสุขภาพด้อยที่สุด1ตัวส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นในฟาร์มหมาส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคอกนะครับโอเคมาลูกไปหายดีก็ดีแล้วลูก
อืม ดีใจ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ในคลิปนี้นะครับผมอยากพาน้องไปพักผ่อนแล้วนะครับ
บ๊ายบายครับ
ครับลูกครับลูกหายหายน้องแฟรงกี้
นะแฟรงกี้
สำหรับน้องๆคนไหนที่ดูช่อง hiend ทางมือถืออย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ